สวัสดีจ้า vlog วันว่างๆกลับมาอีกแล้วกับเรา Extern Bahboh และน้องทามู ก็คือวันนี้ไม่ได้ไปทำงานเพราะว่าโดน cancel งานไปที่จริงเราต้องไปไลฟ์กับทางวิชชี่แต่เขาได้เลื่อนวันไปวันนี้ก็เลยกลายเป็นวันว่างของเรา ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมาทำสิ่งที่ค้างคามานานมาก นั่นก็คือ เก็บห้องนั่นเอง <laughs> ก็คือเราอ่ะมี skincare เยอะมากแล้วมันก็แบบไม่เป็นระเบียบเลยเดี๋ยว pan ไปดูก็ได้แบบทุกอย่างรกมากเนี่ยตรงเนี้ยคือแบบ skincare หมดเลยแล้วชั้นเนี้ยก็เป็น skincare หมดเลย แล้วก็ตรงนี้นี่ต้อง insert กล้องลงมา ตรงนี้ก็เป็น skincare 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 แล้วก็ข้างในก็เป็น skincare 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 อันนู้นก็เป็น skincare <laughs> ไม่ใช่อันนั้นคือแมวเราก็เลยต้องถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาทำการจัดห้องวันนี้ก็เลยด้วยความที่ว่างแล้วก็ต้องใช้ชั้นเพิ่มก็เลยวันนี้ก็จะไป ikea ไปหาซื้อดูว่ามันจะมีตู้หรือว่าชั้นอะไรราคาถูกๆเพื่อแบบมาจัดคลังแสงให้เป็นระเบียบเพราะว่าจะได้ง่ายต่อการใช้งานต่อการรีวิวแล้วก็ต่อการทำคลิปต่างๆเท่านี้ยังไม่พอนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกที่หนึ่งที่มันรกมากเลย Skincare ทั้งหมดก็คือรกมากก็คืออย่าเพิ่งดูตอนนี้สภาพคือทุเรศมากจริงๆเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะว่าเราจะเอาอะไรมาจัดให้เป็นระเบียบที่ ikea กันเดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องทามุเป็นคนไปด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายตังค์เพราะเราไม่มีเงินเลยสักบาทโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ ikea ไปเลยทุกคน ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าไปใน ikea เลยเพราะว่าเราหิวข้าว ก็คือขอกินก่อนแล้วก็ตอนเข้าไปแบตอาจจะหมดแล้ว <laughs> ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็น <laughs> อาจจะเห็นอีกทีก็คือตอนกลับไปที่ห้องก็เลยอัดไว้ก่อนเผื่อแบบมันไม่ได้อัดเข้าใจปะตอนนี้เราก็กินเนี่ยเรากินสลัดเพื่อแบบความ healthy เพราะว่ากินผักความรู้เก็บความรู้ ผักอ่ะมันเป็นอาหารที่เรียกว่าแบบ alkaline food ก็คืออาหารที่เป็นเบสกินไปเนี่ยมันจะช่วยในการ anti aging ได้หลายอย่างดังนั้นเนี่ยกินผักเยอะๆยิ่งดีแต่ผักต้องเป็นผักที่สดปลอดสารเคมีด้วยนะถึงจะดี ดังนั้นเราต้องกินผักเพราะมันเป็น alkaline food ทำให้เลือดเป็นเบส ยิ่งกินน้ำที่เป็นเบสด้วยก็จะยิ่งดีนี่คือทริคเล็กๆนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในดีกว่า ตอนนี้ก็คือเรามาอยู่ใน ikea แล้วซึ่ง สิ่งที่เราจะมาซื้อก็คือชั้นวางของแต่ตอนนี้สิ่งที่เราได้ไม่ใช่ชั้นวางของเลย <laughs> ก็คือต้นคริสต์มาส <laughs> แล้วก็แก้วน้ำนั่นเอง อันนี้ก็สวยน่ารักดีสีเขียว ไปวางใกล้ๆเอ้ยไปวางแบบหัวเตียงก็สวย อันนี้ดูเก๋ดี เนาะเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ดีกว่า น่ารักมากเลย ก็คือเอาไปคือโดน อีทามุกัดพังหมดเลยจ้า ของแบบนี้ก็เอาไปไว้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะตามหาชั้นกันต่อไป ก่อนที่เราจะได้ชั้นเนี่ยเราจะได้อะไรอย่างอื่นก่อนก็ไม่รู้ ทุกคนมีแบบในใจไหม แต่วันนี้เราไม่มีแบบในใจเลย ก็คือเป็นคนที่ไม่คิดอะไร ก็คืออยากได้ก็ต้องได้ ก็คือมาดูที่นี่เลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูแล้ว เดี๋ยวถ้าแบบ มีอะไรถูกใจ เดี๋ยวจะให้ทุกคนเลือก ไปกันดูกันเถอะ ตอนนี้ได้ชั้นแล้วก็คือตัวนี้เลย แต่จะเป็นสีดำเพราะว่าห้องเป็นสีขาวแล้ว ก็เลยต้องหาอะไรมาตัดหน่อย ไม่งั้นมันจะขาวไปหมดเลย เหมือนหน้าเราตอนนี้ <laughs> นี่อันนี้ถูกด้วย690เองทุกคน แล้วเราก็จะซื้ออะไรแบบเนี้ยไปแต่งไปวางแบบเนี้ย ให้มันแบบเกิดมิติ แล้วก็จะเอารูปร่างต่างกัน เลยเอามาคิดก่อน 1 2เราซื้อสัก4อันดีกว่า แล้วก็ไปแบบหาอะไรอย่างอื่นที่เป็นแบบรูปทรงแบบเนี้ย แล้วก็สีต่างกันเพื่อความสวยงาม ก็คือเราต้องหาตุ๊กตาไปเป็นเพื่อนน้องพี่โบแล้ว เพราะเรามีพี่โบตัวใหญ่ เราต้องเอาพี่โบตัวเล็ก น้องทามุอยู่ห้องคนเดียวจะได้มีเพื่อน แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปอีก เขาจะได้มีเพื่อนเล่นกันเยอะๆ เฮ้ยตามติดชีวิตดาราเหรอบ้า บ้า ที่จริงอ่ะจะมาตั้งแต่แบบ3 เดือนที่แล้วแล้ว แต่ว่า ทำงานทุกวันเลยก็เลยไม่มีเวลาวันนี้ก็คือที่จริงก็เป็นงานแหละ แต่โดน cancel ไปแบบที่บอกก็เลยต้องแบบมีเวลามาแบบช้อปปิ้งไม่งั้นก็คงได้แต่งห้องปีหน้าจ้ะ ห้องก็จะ skincare ก็จะกองแบบเป็นขยะอยู่เต็มห้องไม่สามารถหาอะไรใช้ได้เลย นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของการมา ikea ในวันนี้ เดี๋ยวเราขี้เกียจพูดแล้ว เราจะไปดูอีกทีตอนกลับไปจัดที่ห้องเลยแล้วกันนะ ขี้เกียจพูด แถว8ช่อง1เดี๋ยวเราจะไปเอาชั้นแถว8ช่อง1แล้วก็จะไปจ่ายตังค์แล้วก็เสร็จแล้วเพราะปวดขาขี้เกียจเดิน <laughs> แถว8ช่อง1อยู่ไหนวะ เดี๋ยวไปหาแถว8กัน เธอว่าโต๊ะ ข้างในมันน่าจะวางได้2อันไหมตรงกระจกอะ ได้ เอา2สีไปเลย เดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์แล้วมาดูว่ากี่บาทไม่น่าเกิน 5,000 หรอก เพราะว่าซื้อของนิดเดียวเพราะของ ikea ถูกแล้วก็ดีแล้วก็มินิมอลแต่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เก้าอี้ ikea นั่งไม่สบายเลย <laughs> แต่มินิมอล ดังนั้นเราก็จะเอาภาพลักษณ์ดังนั้นเราก็เลยต้องมาซื้อของที่ ikea เพราะมันคือภาพลักษณ์ถ่ายรูปแล้วสวยแต่งแล้วสวยแต่ facility ความสบายก็คือไม่ค่อยเท่าไหร่ นั่นแหละทุกคน สวัสดีทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วตอนนี้เราก็จะมาประกอบของสิ่งที่เราได้คือต้นคริสต์มาสเดี๋ยวเราต้องมากางต้นคริสต์มาสให้กลายเป็นต้นคริสต์มาสก่อน อันนี้เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ นี่แล้วเราก็จะซื้อของมาทั้งหมดนะเราก็จะมาจัดกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่ราคาก็แบบไม่ได้แพงเลยนะต้นคริสต์มาสเนี่ยประมาณแบบ200กว่าบาทใครอยากได้ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ikea เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะจัดยังไงบ้างไปแล้วเราก็จะมาจัด Skincare เข้าตู้แล้วเราก็จะมาแบบรีวิวแบบพลางๆไปด้วยเดี๋ยวเราจะมีผู้ช่วยมาช่วยจัดแต่ตอนนี้เขาเพิ่งแบบตื่นเขายังไม่มาเนี่ยเขามาแล้ว หนูจะเอาอะไรของเล่นของหนูเต็มเลยดูสิ นี่อ่ะ ตอนนี้ต้นคริสต์มาสเราก็เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วคือแบบประกอบง่ายมากเลยอะเธอมัน690 บาทเองถูกประมาณเสื้อผ้าหนึ่งตัวเลยแต่แบบได้ชั้นที่เป็นแบบสแตนเลสแล้วก็ใช้งานได้นานมาก ก็คือตอนนี้เราได้จัดวางแมวขึ้นตู้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมา เก็บ Skincare กันเยอะมากเลยอะตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดแกะกล่องที่กล่องแรกดีกว่า อันนี้คือเขาเพิ่งส่งมาให้เรานะก็คือของเอิบมันคือ Underarm Toner กับ Underarm Detox Mask เดี๋ยวเราใช้แล้วจะให้รีวิวให้ทุกคนดูนะมันคือที่มากับโทนเนอร์ที่บริเวณรักแร้ เพื่อระงับกลิ่นแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวให้มันกระจ่างใสขึ้นเดี๋ยวเรามารีวิวกันว่ามันคืออะไรกล่องมันน่ารัก น่ารักดูเป็นแบบดูแบบมีความเป็นไทยใดๆจีนใดๆเก๋กูดเก็บไว้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันอันนี้อะไรอะ Mega Mushroom ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าฉันชอบ Origin ซึ่งฉันมี Origin เยอะมากเดี๋ยวฉันจะเก็บใส่ถาดนี้ให้ทุกคนดู นี่ Origin เราจะเก็บเป็นแบรนด์ๆแล้วกันนะวันนี้เพราะว่า เราคิดออกว่าจะเป็นแบรนด์ๆเท่านั้นเดี๋ยววันหลังถ้ามันมีเยอะกว่านี้เราค่อยจะมาทำใหม่ให้ทุกคนได้ดูอุ๊ยอันนี้คาแรงมีคาแรงมารวมด้วยแม่อะไรเนี่ยมันมั่วไปหมดแล้วโอ้โหอันนี้ก็คือกล่อง เป็นยาสีฟันเลอบองที่เราชอบมากเพราะมันมีหลากหลายรสชาติแล้วมันก็แบบกล่องหรูหราแต่ราคาแพงมากแต่ว่ามันเพิ่มความสนุกในการแปรงฟันให้ทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิวเลอบองคือมีหลายกลิ่นมากถ้าใครอยากได้ก็เข้าไปซื้อได้ที่ Would You Love It เลยคือแบบเพิ่มอรรถรสในการแปรงฟันเราจะมาจัดทุกอย่างที่เป็นของ Origin ก่อนเพราะว่าช่วงนี้มีของ Origin เยอะ โอเคเลยแล้วกันนะ โอ้ อันนี้คือยังไม่ได้รวมข้างในนะที่แบบ จัดข้างนอกก่อนละกัน อ๋ออันนี้คือเราได้มาจากลังโคมเดี๋ยวกำลังจะทำการรีวิวตัวนี้เป็นลายใหม่ของลังโคมก็คือ Clarifique มันจะเน้นแบบลดรอยดำกำลังลองใช้อยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคเลยอ่ะตัวเซรั่มมันเป็นแบบเซรั่มที่ลดรอยได้ดีมากแล้วก็ราคาก็ถูกลงมาหน่อยเหมาะสำหรับแบบคนแบบวัยแบบเราอ่ะวัยกำลังเริ่มทำงานแบบ 20-30 อันนี้ก็เป็นตอบโจทย์เป็นลายหนึ่งของลังโคมทุกคนคงคุ้นกับเจเนฟีอยู่แล้วอันนี้เป็น Clarifique เน้นลดเม็ดสี นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งของ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Origin ทั้งหมดตัวนี้ก็ดีนะตัว Origin Ginseng Into the Glow เนี่ยก็เป็นวิตามินซีกับ AHA เคยรีวิวไปแล้วใช้ไปแป๊บหนึ่งแล้วรู้สึกว่าหยุดก่อนเพราะลองตัวอื่นก็เป็นอีกตัวหนึ่งของ Origin ที่น่าสนใจ เดี๋ยวถ้าของมันเหลือเนี่ยเราจะทำการแจกให้ทุกคนดีกว่า ช่วยกันคิดหน่อยว่าอยากได้อะไรกันมาบ้างหรือว่าอยากได้หรือเปล่าพวกเธออยากได้ไหมอ่ะถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์มาได้เลยว่าจะให้แจกหรือว่ายังไงหรือว่าจะให้ฟรีเลยก็คือใครมาห้องก็ให้ไปเลยแบบนี้ดีไหมอ๋ออันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Intense Serum ของ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าอ่ะเป็น Delphini อันนี้เดี๋ยวกำลังจะลองใช้กำลังจะแกะกล่องถ้างั้นก็อยู่ในกล่องที่จะลองใช้ดีกว่า โอ้ยอันนี้ดีมากแต่ว่ามีคนมากัดแล้วก็คือตัว number 7 ตัวไฮย่าเนี่ยมันพังหมดแล้วก็คืออีทามูมันกัดก็คือมันซนมากเลยมันกัดไปหมดแล้ว Peptide Egg ไฮย่าของ Endota ตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็ดีใช้ไปแป๊บหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ลองใช้อันอื่นก็เลยหยุดไว้ก่อน เก็บไว้ โอ้ยอันนี้ลาแมอันนี้ cleansing foam เป็นไซส์พกพา เนี่ยอันนี้คือไซส์พกพาหมดเลยอันนี้ก็ของคาแรง อันนี้ก็ของคาแรง โอ้ยกัดอีกแล้วเห็นไหม เห็นไหมว่ามันชอบกัดมากแมวตัวนี้ปล่อยไว้ไม่ได้เลยนี่คือคาแรงหมดเลยนะไซส์พกพาเอาไว้แบบเวลาไปเที่ยวค่อยมาเลือกใช้ว่าจะใช้อะไร เธอมันเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวฉันแบบขอตัวไปจัดของก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าละกันว่าจะมาทำแบบ เปิดคลังแสงดีไหมว่ามีอะไรบ้างแล้วก็แบบอันไหนไม่ใช้ก็แจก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 ไหมถ้าอยากให้แจกก็กดไลค์กดแชร์มาเยอะๆโอ้ยอันนี้ดีมาก Fresh ซื้อมาตุน ก็คือบางอย่างก็เป็นของที่ซื้อมาตุน บางอย่างก็เป็นของที่แบบซื้อมาใช้ อันนี้ไฟ cleansing gel ก็คือซื้อมาตุนจ้า เหมือนร้านขายของเลยอะ สวัสดีจ้าไม่ต้องตกใจว่าทรงผมเปลี่ยนกับชุดเปลี่ยนเพราะเมื่อวานลืมอัดคลิปจบวันนี้เลยก็เลยเราจัดห้องเสร็จแล้วนิดนึงก็เลยจะมาให้ดูเนี่ยมาเดี๋ยวไปดูตรงนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นการจัดของเราก็เราไม่ได้แยกหมวดหมู่อะไรหรอกเพราะว่าขี้เกียจไงรีบๆจัด อันนี้ก็จะเป็นแบบ Skincare ที่แบบลองใช้แล้วแป๊บนึงหรือว่าจะรอเตรียมทำคอนเทนต์ก็จะอยู่ในนี้ก็คือทุกอย่างคือ Skincare หมดเลย แล้วเราไปดูข้างในกันเถอะ อันนี้ก็จะเป็นข้างใน อันนี้ก็จะเป็น Skincare เหมือนกัน ลิ้นชักนี้ก็เป็น Skincare นะ ตึงก็จะเต็มไปด้วย Skincare ต่างๆ ที่ใช้แล้วหรือว่าไม่ใช้ เพราะว่าอะไรที่ใช้อะก็จะโดนเอามาอยู่ในนี้หรือว่าอะไรที่ชอบก็จะอยู่ในนี้หมดเลย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำเปิดกลุ่มอีกทีนึง เปิดคลังสมบัติว่าในนั้นมีอะไรบ้างอ่ะเราพามาดูเฉยๆนะวันนี้ ก็เราก็จะมาปิดคลิปแบบจริง ๆ จังๆแล้ว ก็สำหรับใครที่อยากดูเปิดคลังแสง อยากดูแบบของที่เราใช้แบบหมดเยอะๆ หรือว่าอยากให้เราเมาท์มอยเกี่ยวกับ Skincare ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาได้ใต้ได้เลย แล้วก็สุดท้ายฝากกด subscribe ช่องด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายครับอุ้ยหนูป้อมป๋อป้อมป๋อหมดแล้ว